สวย สวย
อ่ะ โอเค ผมขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยรับหน้าที่มาเป็นวิทยากรนะครับ แล้วก็พ่วงกับคนขับรถไปด้วยเลย ในการพาทุกๆท่านนะครับ ไปเที่ยวชมยังบริเวณโดยรอบของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร รวมไปถึงการอธิบายให้ข้อมูลความรู้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอแจ้งเรื่องของกฎการใช้งานรถไฟฟ้าคันนี้กันก่อนครับ รถไฟฟ้าหนึ่งรอบให้บริการรอบละประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม ให้บริการรอบละประมาณชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน 1 ชั่วโมงครึ่งในการพาทุกๆท่านเนี่ยไปเที่ยวชมยังพื้นที่ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ทั้งสองเขตเลย สาเหตุที่ต้องพาไปเที่ยวชมทั้งสองเขตเนี่ยนะครับ เป็นเพราะเนื่องจากว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเรามีที่มานะครับ ว่าทำไมจังหวัดนี้ถึงชื่อว่ากำแพงเพชรนั่นเองครับ เดี๋ยวจุดแรกสุดเนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวชมตรงจุดที่เป็นที่มาของชื่อจังหวัดนี้กันก่อน ว่าทำไมจังหวัดนี้ถึงชื่อกำแพงเพชรกันนะครับ อยู่บริเวณเขตด้านนอกนะครับผม ก็คือช่วงบริเวณที่ใกล้ๆกับศาลหลักเมืองนั่นเองครับ แล้วเราค่อยวนกลับมาเที่ยวชมในเขตพื้นที่ตรงนี้กันต่อกันอีกสักสองวัดนะครับ สองวัดที่ผมเลือกให้นะครับผมจะเป็นวัดที่เป็นไฮไลท์ หรือว่าเป็นวัดที่เวลาใครเข้ามาเที่ยวชมยังอุทยานของเราเนี่ย ก็มักจะได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ ว่าวัดเหล่านี้เนี่ยเป็นวัดที่เป็นจุดเด่นของอุทยานของเรานะครับ หลังจากที่กลับมาจากกำแพงเมืองโบราณนะครับ จุดที่ผมจะพาไปก็เข้ามาสู่เขตกำแพงเมืองโบราณของจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขตนะครับของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเช่นเดียวกัน เราจะมีการแบ่งแยกกันสองเขตนะครับ ถ้าเขตเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าเขตวัดป่านะครับ เพราะเป็นวัดโบราณที่ถูกสร้างขึ้นอยู่ในป่าจริงๆนะครับผม แล้วเขตตรงนี้จะเป็นเขตเมืองโบราณของจังหวัดกำแพงเพชรครับ กำแพงที่เห็นอยู่ด้านขวานะครับ จะเป็นแนวกำแพงเมืองโบราณของจังหวัดกำแพงเพชรครับผม ซึ่งแนวกำแพงเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกก่อเอาไว้ใช้ในการป้องกันข้าศึกศัตรู ไม่ให้ไปโจมตีเมืองแม่ของเรา นั่นก็คือเมืองสุโขทัยนั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วหน้าที่หลักๆของเมืองกำแพงเพชรเนี่ยก็คือคอยป้องกันศึกไม่ให้ไปโจมตีสุโขทัยนั่นเองนะครับผม กำแพงที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านขวานะครับ เป็นแนวกำแพงที่มีความยาวเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลเมตรครับ ด้านซ้ายจะเป็นอีกฟากหนึ่งเลย 2.3 กิโลเมตร ด้านหลังที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับ 750 เมตร แล้วก็ด้านหน้าของเราอีก 550 เมตรครับ ฉะนั้นเมื่อนำทั้งสี่ด้านมาบวกรวมกันแล้วขีดให้เป็นเส้ ตรงยาวๆเนี่ยกำแพงเมืองของเราเนี่ยจะมีความยาวนะครับเกือบๆ 7 กิโลเลย ซึ่งถือว่าเป็นแนวกำแพงเมืองที่ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยนะครับ 7 กิโลตรงนี้เนี่ยทางนักโบราณคดีนะครับผมได้ทำการวิจัยออกมานะครับว่าน่าจะใช้ศิลาแลงในการประกอบเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ4ล้าน9แสนก้อนนะครับ4ล้าน9แสนในที่นี้คือไม่มากกว่านี้ก็อาจจะน้อยกว่านี้นะครับข้างครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์ดีด้วยนะครับผมถ้าเราลองสังเกตจากเรื่องของใบเสมาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่ากำแพงเมืองของเราเนี่ยนะครับมันถูกสร้างอยู่ตรงที่เป็นดินข้างล่างอีกทีหนึ่งนั่นหมายความว่าในสมัยโบราณนะครับดินเหล่านี้เนี่ยถูกก่อขึ้นมาก่อนแล้วกำแพงข้างบนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพิ่มเติมในยุคหลังจึงทำให้คันดินข้างล่างกับมีกำแพงที่แข็งแรงและสวยงามเหมือนเพชรนั่นเองครับนี่คือความหมายของจังหวัดนี้นั่นเองครับจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดที่มีกำแพงแข็งแรงและสวยงามประดุจเพชรนั่นเองครับ โชคร้ายหน่อยนะครับผมว่าออกมาเที่ยวชมกันแต่ฝนดันตกพอดีนะครับผมอาจจะทำให้ลงเที่ยวชมไม่ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับแผนว่าเดี๋ยวเรานั่งชมกันบนรถนะครับผมแล้วก็เวียนไปเรื่อยๆเนาะถึงหน้าวัดไหนก็อธิบายหน้าวัดเอานะครับผมวัดนะครับชื่อว่าวัดพระแก้วครับผมวัดพระแก้วที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความคล้ายนะครับกับวัดพระแก้วมรกตที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแต่คำว่าคล้ายในที่นี้นะครับคือเพียงแค่ชื่อเท่านั้นนะครับผมทั้งรูปแบบการสร้างวัดรวมไปถึงการไปอยู่หรือว่าการไปประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตเนี่ยนะครับถ้าที่กรุงเทพเนี่ยพระแก้วองค์สีเขียวๆเนี่ยเขาไปประดิษฐานจริงนะครับผมเพราะรัชกาลที่หนึ่งนะครับผมเขาเป็นผู้สร้างเอาไว้แต่ของกำแพงเพชรเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ตำนานที่เล่าต่อกันมาว่าครั้งหนึ่งเคยมีพระแก้วมรกตเนี่ยมาประดิษฐานที่พรานกระต่ายนะครับอำเภอพรานกระต่ายเนี่ยอยู่ไกลจากตรงนี้ออกไป 25 กิโลนะครับผมเพื่อเป็นการที่ทำให้อำเภอที่พรานกระต่ายเนี่ยนะครับเขามีน้ำเอาไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคกันนั่นเองนะครับก็เป็นคลองส่งน้ำที่ขุดออกไปโดยมีขนาดที่ค่อนข้างยาวมากเป็นพิเศษนั่นเองครับผมเพราะอย่างที่ผมแจ้งครับว่าขุดออกไปจากตรงนี้เนี่ยก็มีความยาวมากถึง 25 กิโลกันเลยครับซ้ายมือตรงนี้นะครับคือจุดแรกถ้าเราเข้ามาจากป้อมฝั่งนี้ซ้ายมือของเราตรงนี้เรียกวัดพระนอนนะครับตามชื่อเนี่ยก็ควรจะมีพระพุทธรูปท่านอนใช่ไหมครับเพราะเนื่องจากว่าชื่อวัดพระนอนเนาะแต่องค์พระพุทธรูปท่านอนเนี่ยนะครับได้พังทลายจนแทบไม่หลงเหลืออะไรแล้วนั่นเองครับอวัยวะขององค์พระนอนปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่2ส่วนครับส่วนแรกนะครับนั่นก็คือเศียรหรือว่าหัวพระพุทธรูปครับอีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือเท้าหรือว่าพระบาทนั่นเองครับเหลือแค่นี้ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเหลือแค่เศียรกับเท้ามันไม่สามารถหาให้เป็นจุดเด่นได้นะครับ เราเลยหาจุดเด่นอย่างอื่นเข้ามาทดแทน วัดพระนอนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นวัดที่มีเสาศิลาแลงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เสาศิลาแลงใหญ่ที่ผมว่าเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่เสาใด ๆ สักต้นที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ เสาศิลาแลงใหญ่เขาจะอยู่ถัดจากอาคารหลังแรกลงไปอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นเสาศิลาแลงที่ถูกขุดมาจากใต้ดิน ก้อนเดียว ชิ้นเดียว ไม่มีรอยต่อครับ ซ้ายไปขวาเรียกว่าด้านหน้านะครับ กว้าง 1 เมตร สูง 7 เมตร น้ำหนักคือ 10 ถึง 15 ตัน เฉลี่ยต่อ 1 ต้นนะครับ 15 ตันคือ 15,000 กิโลกรัมนะครับ 15 ตันนี้ไม่ใช่ว่าทุกต้นเอามาบวกรวมกันนะครับ 1 ต้น 15 ตัน มีจำนวนมากถึง 12 ต้นนั่นเองครับ นั่นจึงทำให้วัดพระนอนด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีเสาศิลาแลงใหญ่สุดในไทย มีที่กำแพงเพชรที่นี่ที่เดียวนะครับผมจังหวัดอื่นไม่มีแล้วนะฮะมีแค่ที่กำแพงเพชรตรงนี้ที่เดียวครับ ที่มีเสาศิลาแลงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผมเขาต้องขุดลงไปจนกว่ามันจะเจอตาน้ำนั่นเองครับผมฉะนั้นแล้วบ่อน้ำหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับบ่อที่ลึกดิ่งลงไปใต้ดินเรื่อยๆครับผมแต่ถ้าเป็นบ่อขุดแนวนอนยาวๆนะครับ อันนั้นเนี่ยจะเป็นบ่อขุดศิลาแลงครับ บริเวณนี้นะครับ ถ้าเป็นวัดด้านซ้ายมือ อันนี้จะเป็นหน้าวัดนะครับผมถ้าบ่อน้ำตั้งอยู่ตรงนี้ อาคารที่สามารถใช้งานควบคู่ไปกับบ่อน้ำได้ ซ้ายมือครับ ห้องส้วมโบราณนะครับผม แต่สภาพอันนี้ไม่ค่อยหลงเหลือดีสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าเป็นส้วมของประชาชนยุคอดีตหรือยุคโบราณนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นส้วมของประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาจะสร้างมาโดยที่มีลักษณะนะครับผมติดดินไม่ค่อยก่อขึ้นมาสูงนะครับ ฉะนั้นแล้วรูปกับองค์พระพุทธรูปเนี่ยแตกต่างกันตรงไหน มีเส้นบางๆคั่นอยู่ครับ ระหว่างโกลนพระกับองค์พระนั่นก็คือ ถ้าเป็นโกลนพระพุทธรูป เขาจะไม่มีปูนหลงเหลืออยู่เช่นกับพระองค์ใหญ่ๆด้านขวามือครับ ขวามือตรงนี้ชื่อวัดสิงห์นะครับ ที่ตั้งชื่อวัดสิงห์เพราะอาคารใหญ่ตรงนี้ฮะแต่เป็นด้านหน้า เขาจะเคยมีรูปปั้นสิงห์อยู่ทั้งหมด 6 ตัว เราก็เลยตั้งชื่อว่าวัดสิงห์แบบนี้เลยง่าย ๆ แต่ผ่านมานะครับผม100กว่าปี เต็มที่ผมให้ไม่เกิน 125 ปีครับ หลังจากที่มีการมาค้นพบเป็นยุคแรกๆรูปปั้นสิงห์ทั้ง 6 ตัวพังหมดแล้วครับ เหลือแต่ข้อเท้านะฮะโกลนพระแบบนี้เหลือแต่ศิลาแลงอย่างเดียว ไม่มีปูนขาวๆพอกทับอยู่บนผิวภายนอก ถ้าแบบนี้จะเรียกว่าโกลนพระพุทธรูปครับ โกลนสะกดด้วยสระโอกอไก่ เราจอดตรงวัดแรกสุดเลยนะครับผมตรงป้อมที่เราเข้ามากัน ผมได้อธิบายไปว่าวัดพระนอนมีจังหวัดเดียวในไทย ถ้าวัดพระศรีอิริยาบถอันนี้มี 2 จังหวัดในประเทศไทยครับ ที่นี่กำแพงเพชรเป็นแหล่งที่2นะครับ ถ้าแหล่งแรกสุดเลยคือที่สุโขทัยนั่นเองนะครับผม วัดพระศรีอิริยาบถซ้ายมือตรงนี้ครับผม เช่นเดียวกับวัดข้างบนนี้ครับ ซ้ายมือของทุกท่านครับ อันนี้เรียกว่าวัดช้างรอบนั่นเองนะครับผม วัดช้างรอบ รอเรือสะกดนะครับ วัดช้างรอบตรงนี้นะครับ เป็นวัดที่มีรูปปั้นช้างอยู่บริเวณโดยรอบของฐานองค์เจดีย์ครับ ตัวขาวๆ ที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่เลยครับผม นี่คือช้าง มีจำนวนทั้งหมด 68 เชือกนะครับ ช้างที่นี่ไม่เรียกเป็นตัวนะครับ เรียกเป็นเชือกนะครับ อันเนื่องมาจากว่าช้างเหล่านี้เป็นช้างทรงที่มีการแต่งตัวหรือว่าใส่เครื่องประดับครับ เดี๋ยวจอดเป็นแนวเฉียงให้ดูจะได้เห็นชัดๆ เนาะ ฝั่งขวานะครับ ช้างที่ยืนเรียงกันสามเชือก ถ้านักท่องเที่ยวลองสังเกตดีๆ จะเห็นเลยว่าช้างเหล่านั้นเนี่ยมีการแต่งตัว มีการใส่เครื่องประดับนะครับ ซึ่งเครื่องประดับของช้างเหล่านี้เนี่ย เขาเป็นเครื่องประดับนะครับ ที่จำลองมาจากช้างศึกของพระมหากษัตริย์ เวลาเขาจะออกไปสู้รบนั่นเอง ไม่ใช่ช้างป่า ถ้าช้างป่าเรียกเป็นตัว อันนี้เป็นช้างศึกของกษัตริย์ ฉะนั้นเรียกเป็นเชือกนะครับ 68 เชือก ทุกเชือกจะเป็นช้างเผือกเพศผู้สีขาวเหมือนกันหมดทุกเชือกนั่นเองครับผม นอกเหนือจากช้างที่เป็นจุดเด่นของวัดนี้นะครับผม องค์เจดีย์ข้างบน ถ้าสมมติว่าต้องการมาเที่ยวชมเพิ่มเติมนะครับ องค์เจดีย์ข้างบนเนี่ย เราอนุญาตให้ปีนขึ้นไปเที่ยวชมได้ เพราะองค์เจดีย์ข้างบนองค์นั้นจงใจสร้างและสมมติให้เป็นเจดีย์จุฬามณี อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ นั่นหมายความว่าผู้ใดก็ตามได้มีโอกาสปีนขึ้นไปสักการะเจดีย์ข้างบนองค์นั้น เปรียบเสมือนกับว่าท่านจะได้ปีนขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมีอะไรนะครับ รบกวนมองไปตรงขอบเจดีย์ข้างบนนิดนึงนะครับผม ท่านจะเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมสีขาวๆ ที่มันเป็นเส้นยาวๆ ใช่ไหมครับ ไอ้ช่องสี่เหลี่ยมเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเป็นยุคเมื่อ 500 กว่าปีก่อน เขาจะเป็นลายปูนปั้นโบราณที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติหรือประวัติของพระพุทธเจ้าเอาไว้นั่นเองครับ แต่ด้วยความที่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโดนคนโบราณเขาเด็ดดึงแงะแกะอะไรแทบจะออกไปหมดแล้ว มันจึงทำให้ปูนโบราณเหล่านั้นเนี่ยไม่หลงเหลือสภาพดีแล้วนั่นเองนะครับผม แต่ความโชคร้ายอันนั้นยังมีความโชคดีแฝงอยู่ครับ ตอนคนโบราณเขาแกะปูนออกเนี่ย เขาไม่ได้ทำให้ผิวภายนอกมันถลอกไปด้วย นั่นจึงทำให้ขอบเจดีย์ข้างบนอันนั้น ปัจจุบันนี้มีรอยดินสอโบราณอยู่นะครับ เป็นรอยดินสอโบราณที่ถูกวาดและก็เขียนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 500 กว่าปีก่อนเลยนะครับผม ที่เขาเขียนเอาไว้เป็นพวกกินรี กินนร นางฟ้า นางอัปสร เทวดา นางรำ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่บริเวณขอบเจดีย์ข้างบนยังคงมีอยู่นะครับ ที่สำคัญพระสงฆ์ต้องนั่งถ่ายเสมอนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายหนักหรือถ่ายเบาก็ตาม พระสงฆ์ต้องนั่ง เพราะเป็นการสำรวมภาพพจน์ของพระสงฆ์นั่นเองครับ ว่าต้องอยู่ในสภาพที่สำรวมตลอดเวลา ฉะนั้นต่อให้พระสงฆ์จะฉี่จะอึนะครับ พระสงฆ์ก็ต้องนั่ง ช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางเอาไว้เก็บอึอย่างเดียวนะครับ ส่วนรางที่เป็นรางด้านหน้า อันนั้นเป็นรางเอาไว้ปัสสาวะ พอพระสงฆ์เขานั่งใช่ไหมครับ เขาก็จะปัสสาวะให้ปัสสาวะมันไหลออกมาด้านหน้า ฐานที่ติดอยู่ติดดินข้างหน้าเนี้ยจะเป็นฐานที่เอาไว้วางภาชนะสำหรับเก็บน้ำได้นะครั ไม่ว่าจะเป็นไหหรือว่าเป็นคนโทอะไรก็ได้ที่มันเก็บปัสสาวะได้ ก็จะไหลจอกมาเต็มภาชนะตรงนั้น พอเต็มปุ๊บจะมีสาวกเนี่ยเอาไปเททิ้งให้ครับ ส่วนอุจจาระที่พระสงฆ์ท่านอึลงไปในช่องตรงกลางนะครับผมอึเสร็จแล้วทำอย่างไรต่อ คนสมัยนั้นเวลาอึเสร็จแล้วเขาจะเอาไม้ปาดเอานะครับผม แล้วเขาจะไม่โกรกน้ำลงไปนะครับ เพราะมันเป็นการขับถ่ายแบบแห้ง ฉะนั้นหลังจากที่พระท่านอึเสร็จแล้วเนี่ย พระจะโรยผงปูนขาวลงไปในบ่อเกรอะตรงกลาง เพื่อให้ผงปูนขาวไปช่วยย่อยอุจจาระ ไปช่วยดับกลิ่น แล้วก็ช่วยเปลี่ยนให้มันเป็นปุ๋ยได้ไวที่สุดนั่นเองครับ ฉะนั้น
กวางไม่ใช่เหรอ ครับ บ่อน้ำสามแสนครับ กำแพงเพชรครับ
ไม่เชื่อว่าคุณจะ
เลยเหรอ ไปแล้วนะ โอ้ย แม่ขึ้นมากับปิ้นสิ
ครับ เป็นภาพเขียนโบราณครับ มีลายดินสออยู่